หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เปิดหอจดหมายเหตุแห่งชาติ จัดนิทรรศการแสดงภาพถ่ายฟิล์มกระจก ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ทางความทรงจำด้วยภาพถ่ายที่มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ ปี 2560 ยูเนสโกได้ประกาศให้ฟิล์มกระจกและภาพต้นฉบับชุดหอพระสมุดวชิรญาณ เป็นมรดกแห่งความทรงจำของโลก การถ่ายภาพเป็นที่นิยมอย่างมากตั้งแต่ปี 2447 ช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงขนาดมีการประกวดภาพถ่ายที่สมัยนั้นเรียกว่าการอวดรูป ภาพถ่ายเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราว เหตุการณ์และวิถีชีวิตของชาวสยาม กระทั่งรูปแบบของบ้านเรือนที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 7 ซึ่งหลาย ๆ ที่ในปัจจุบันก็ไม่ได้มีให้เราได้เห็นอีกแล้ว ฟิล์มกระจกเป็นวัสดุที่ใช้บันทึกภาพโดยเคลือบสารละลายทางเคมีบนกระจก จากนั้นนำไปบรรจุภายในกล้องแล้วกดถ่าย เมื่อกล้องรับแสงจะเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีบนกระจก เมื่อนำกระจกออกจากกล้องไปล้างจะเกิดภาพบนกระจกขึ้น แต่ด้วยคุณลักษณะของกระจกในสมัยนั้นมีความเปราะบางแล้วก็ง่ายต่อการแตกหักมาก แค่ฝุ่นละอองเพียงเล็กน้อยก็สร้างรอยขีดข่วนบนภาพได้ หรือแม้แต่รอยนิ้วมือของผู้ใช้ฟิล์มเอง นิทรรศการฟิล์มกระจกแบ่งการจัดแสดงเป็น 4 ส่วน ส่วนแรก ปฐมบัน เป็นการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆของรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นเป็นการส่วนพระองค์เพื่อจะได้ใกล้ชิดและทราบทุกข์สุขของราษฎรณขณะนั้น เมื่อเราค่อยๆเดินดูจะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ ขบวนข้าราชบริพาร การแต่งองค์ทรงเครื่องของผู้คนในสมัยนั้น ส่วนที่ 2 ทุติยบัน สยามอันสงบสุขในรอยต่อของกาลเวลา ภาพชีวิตของผู้คนในบางกอกที่ยังไม่มากมายนัก ภาพวัดที่สร้างขึ้นในสมัยปลายอยุธยาจนถึงตอนต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ วิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นช่วงเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงจากตะวันตกกำลังจะเข้ามามีบทบาทภายในสยามประเทศ ส่วนที่ 3 ตติยบัน ตะวันออกบรรจบตะวันตก เป็นช่วงที่ชาวต่างชาติเข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวสยามมากขึ้น ทั้งสถาปนิก ศิลปินชาวอิตาลี มิชชันนารีที่เข้ามาสอนศาสนาและการแพทย์ หรือครูชาวต่างชาติที่มาสอนหนังสือให้แก่เด็กๆ รวมถึงส่วนของบ้านเมืองที่กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สังเกตได้จากเวลาที่นั่งรถเข้าเขตกรุงเทพชั้นใน สถาปัตยกรรมเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ ในส่วนที่ 4 จตุถบันเร่งรุดไปข้างหน้า ภาพหัวรถจักรไอน้ำถูกนำมาใช้งานเพื่อเดินทางจากบางกอกไปยังหัวเมืองอื่นๆ และสิ่งที่เราทราบกันดีก็คือ รัชกาลที่ 5 ทรงพระดำริให้สร้างทางรถไฟ และค่อยๆ ขยายไปทั่วประเทศ ทำให้เกิดการพัฒนาด้านการคมนาคม เกิดการเติบโตของเศรษฐกิจ ที่ขยายจากพระนครไปสู่หัวเมืองต่างๆ ในช่วงเวลานั้น นิทรรศการฟิล์มกระจก บอกเล่าเรื่องราวและวิถีชีวิตของชาวสยามในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 7